คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะเราก็มาอยู่เกมงานเลี้ยงของราชินีนะครับนะก็ มาจัดในช่วงของ Lucky Time นะครับเป็นรอบสุดท้ายของวันนะครับทุกคนนะเจโซก็ได้แจ้งมานะครับนะก็เป็นรอบ สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะก็มีเกมราชินีด้วยนะครับผมก็เลยมาเล่นนะครับทุกคนนะเออเกมเนี้ยเขาเป็นเกมใหม่ พี จี นะก่อนที่เกม พับจี จะเข้าแต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นไงทุกคนก็เลยโอเค งั้นมาลองแล้วกันรอบดึกนะครับทุกคนนะกลุ่ม Lucky Time คือกลุ่มนะครับแจ้งเตือนนะครับเวลาในการเล่นเกมใครได้นะใครเสียไงก็จะส่งมาในกลุ่มนะครับนะ พูดคุยนะครับผมบอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอนทุกคนนะมีแบบโอ้โหทุกคนเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงอะทุกคน <laughs> นะเข้ากลุ่มนะครับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันทุกคนนะก็ ลิงก์ได้ดูคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคนะ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันครับผม
สับอีกแล้วลุย
เกมราชินีนะครับก็ อืมก็คล้ายๆกันเนาะดังเดิม scatter สามตัวซื้อฟรีได้ทุกคนนะ ซื้อฟรีได้นะครับผมเกมนี้ โอเค ซื้อฟรี bet สิบเจ็ดร้อยห้าสิบหรอ งั้นผมขอ ถ้า bet สามสิบอ่ะ สองพัน bet ยี่สิบอ่ะ อืมโอเคงั้นเรามาเล่น bet สิบก่อนนะครับทุกคนผมไม่ปั่นไม่อะไรแล้วผมขอซื้อเลย <laughs> คือทุกคนรู้เดี๋ยวหาว่าทุกคนดูผมตลอดนะหาว่าเกมเกมเป็นเกมที่ซื้อฟรีสปินอะมาถึงก็จะซื้ออะเออ มาถึงก็จะซื้ออะ โอเคมาดูไม้แรกกันครับ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเทียวไหลอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ย ออกคนละอันกันทุกคนนึกว่าของเดียวกัน อันนี้ผมสงสัยสลับกันตลอดเลยนะ เฮ้ยเอไหลอยู่ คูณห้าเลยนะครับทุกคน โอ้มันคล้ายอาหารมันคล้ายๆกันนะ เฮ้ย แล้วก็ มีไหม โอ้โหอะไรวันเนี้ยงงใช่ไหม ดูทุกคนมาสามทางอ่ะตาย อื ม สวยไหลอยู่ โอเค เปลี่ยนเป็น Y ครับ อืม เต็มเต็มไป สองร้อยหกสิบห้า ต่อด้วย A ครับ คูณ แปดสิบแล้ว อืม โอเคอยู่นะครับ สี่ร้อยหกสิบสอง นะครับทุกคน อ่ะ อีกหนึ่งหมุนสุดท้าย Q Q ต้องมาแล้วป่ะ โอ้ จบนะครับทุกคน เอา ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ขาดทุน <laughs> ดูเหมือนจะดีทุกคนแต่ขาดทุนนะครับ เพราะว่าเราซื้อไป เจ็ดร้อยห้าสิบ โอเค เดี๋ยวผมขอซื้อต่อเลย เฮ้ย เฮ้ย ไป งานเลี้ยงนะครับ ซื้อรอบที่สองนะครับทุกคน รอบแรกขาดทุนนะ อืม โอเค A ไหม เฮ้ย โอเคครับ โอ้ย ไหลไหลอยู่ ไหลอยู่ ไหลอยู่ เฮ้ย คูณหนักๆหน่อยดิ อือหือ ผมว่ารอบนี้ผมโดนว่ะ โดนแล้วครับทุกคน รอบแรกก็เกลือนะครับ ไม่ใช่เกลือดิ รอบแรก รอบแรกขาดทุนนะ รอบที่สองนี่แบบ อื้อหือ ขาดทุนหนักกว่าอีกอะ เฮ้ย โอ้ คูณเจ็ดไปครับ หนึ่งสามสาม โอ้โห อื้อหือ น่าจะเป็น A หรือไม่ โอ้โห J สองเก้าสอง ทุกคนยังขาดทุนอยู่นะครับ ยังขาดทุนอยู่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมซื้อไม้ที่สามนะทุกคน หาว่ายังขาดทุนอยู่ เดี๋ยวเราจะปั่นนะครับ เพิ่มแบตแล้วก็ปั่นแทนดีกว่านะ ถือว่าลองไปเลยแล้วกัน ถือว่าผมมาลองนะครับเนี่ย ก็เห็นว่า เอ่อ ลัคกี้ไทม์มันก็แจ้งมานะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็จะเพิ่มโอกาสให้กับเรานั่นเองนะครับผม เพราะว่า เราอาจจะอยู่ในช่วงเวลานะครับ แต่เราก็มีไม่มีเวลาว่างนะคนนะ นอกเวลาคนอื่นเล่น เราก็เล่นตามได้นะคนนะ แต่ตอนนี้มันแตกว่ะ อือหือ ไม้ที่สามแตกว่ะทุกคน แปดหนึ่งหกนะครับ อ่า พอเราบอกว่าเราจะไม่ซื้อเราจะปั่นนี่มันมาเลยว่ะ เฮ้ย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  ลงมาดิ โอ้ย นี่ อื้อหือ เปลี่ยนเป็น Y แล้วทุกคนนะหาว่ามันแตกเมื่อกี้เปลี่ยนเป็น Y เลย เออ เสียดายว่ะ คิว โอ้ อีกสามหมุนครับ เคไหลโย สวย ต้องเป็น A แล้วว่า ต้องเป็นอะไรก็ได้เนี่ย อือหือ อ่ะ อีกสองหมุนครับ หมุนหนึ่งหมุนหนึ่งหมุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย อะไรอะ ซุปไก่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ฟรีในฟรีเหรอ เออ มาอะไรก็ได้เนี่ย โอ้โห ไม่มา โอ้ ไม่จ่ายว่ะ แต่ก็ถือว่าไม้ที่สามได้ ได้กำไรมานะครับทุกคนนะ เอ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะ แล้วก็ปั่นดูทุกคนนะ สัก ห้าสิบหมุนดูแล้วกัน เดี๋ยวค่อยสลับแบตนะครับทุกคน เอ้ย เปิดปิดเทอร์โบแล้วกันนะ ดูดูว่าจะเข้าฟรีให้ไหมเฮ้ย อีกตัวเดียวเอง โอ้โห ไม่ลงว่ะ ผมเปิดเทอร์โบนะทุกคน ไม่ work ว่ะ เปิดเทอร์โบ ไม่จ่ายเลยนะ โอ้โห ทุกคนไม่จ่ายเลยว่ะ โอ้ย เกินไป ไม่จ่ายเลยเกินไปนะเมื่อกี้ อืม ดูเหมือนจะ work แต่ก็ไม่ work นะ เฮ้ย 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 เอาหน่อยดิ รายจ่ายได้แหละ มัน มัน มา มาเกือบดีอะทุกคน แต่มันก็ไม่จ่าย เข้าใจปะ อีกตัวเดียว scatter ขอเหอะ ขอเหอะ เข้าฟรีเหอะ เออ เข้าฟรีสปินว่ะทุกคน โอเค อ่ะ มาลุ้นหน่อยแล้วกันนะครับ จบรอบนี้ผมก็ขอเลิกเลยแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อยไหวว่ะ มัน มัน กักกักยังไงก็ไม่รู้ จริงๆผมรู้สึกว่ามันกักกักยังไงไม่รู้ทุกคนนะ โอ้ สวย อืม ต้องอย่างนั้นสิ เป็น วาย ครับ อะไรอีก โอ้โห ต้องมีตัวเชื่อม สวย ตัวเชื่อมมา อืม เออ อ่ะ โอเค ไปอีก ไปอีก ขอทุนคืนแล้วกัน สองพัน โอ้ ผมว่าไม่ได้ว่ะ เอ้ย ขาดตัวเดียวอะ นี่ตัวนี้ตัวเดียว อืมฮึ ทุกคนจบนะครับ ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผม อ่ะ ก็เอาให้หมดแล้วกันเนาะ เคมานะเมื่อกี้ ก็โอเคครับทุกคน มันคล้ายๆอยู่เนาะ <laughs> นะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วกันนะ ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าทุนเราเสียไปนิด คือนิดเดียวอะ อ่ะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับนะ ก็ถือว่ามาลองดูนะครับว่าสำหรับผมนะ ก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะทุกคนนะ แต่ก็ อืม เมื่อกี้ผมเปิด ห้าสิบ หมุนทุกคนนะ มันเข้าฟรีให้รอบนึง ก็ถือว่าหากว่าหมุนธรรมดา หมุนธรรมดานี้ก็ถือว่าเข้าฟรีให้ ห้าสิบ หมุนนี่เข้าฟรีก็ถือว่าโอเคนะ แต่ก็นั่นแหละมันเวลามันไม่ค่อยจ่ายทุกคนนะ แต่ก็เวลาปั่นนอกนะทุกคนมันก็ไม่ค่อย combo ให้นะครับทุกคนสำหรับผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะ ก็ใครที่รอก็คอมเมนต์มาบอกด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ส่วนกลุ่ม Lucky Time นะครับ เข้ากลุ่มก็ดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็น่าจะลงแบบช่วงเช้าอ่ะ เพราะว่าเราน่าจะไม่ทันแล้วแหละ ผมก็คือมาปั่นในรอบดึกนะครับ แต่น่าจะไม่ทำคลิปอะไรเสร็จแล้ว ทุกคนน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะลงนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคน ก็ขอตัวลาก่อนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ